สวัสดีครับผม Kasit Piromya จากกรุงเทพอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ขอพูดคุย เรื่องการเมือง ของประเทศไทยเราโดยเฉพาะ ที่จะเกี่ยวกับ พรรค ก้าวไกลพรรคฝ่ายค้าน อันนี้ก็ต้องขอพูดมาด้วยความ ห่วงใย แล้วก็ห่วงกังวลสักนิดหนึ่ง ก็ขอเริ่มต้นมันก็ต้องเห็นใจพรรคเพื่อ ก้าวไกลนะครับ เพราะว่า ในช่วง6 เดือน เศษๆที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่ ผลการเลือกตั้งออกมาเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม พรรคก้าวไกลก็ ต้องเผชิญกับประเด็นปัญหา มากมาย นะครับถึงแม้ว่าจะได้คะแนนสูงสุดในการเลือกตั้งทั่วไป มีจำนวนสส ในสภาผู้แทน ราษฎรมากที่สุด แต่ก็ไม่สามารถ จัดตั้งรัฐบาลได้หรือในยหนึ่ง ไม่สามารถที่จะให้ หัวหน้าพรรคของตน ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ เพราะมี อุปสรรคมากมาย จากสาระเนื้อหาของกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วก็กฎหมาย เลือกตั้งกฎหมายพรรคการเมืองต่างๆนานาเหล่านี้ด้วย อีกทั้ง ก็มีฝ่ายที่ คัดค้าน ไม่เห็นด้วยที่จะให้พรรค ก้าวไกลขึ้นมาเป็น รัฐบาลได้ จะด้วยอุดมการณ์ จะด้วยความอิจฉาริษยา หรือจะด้วยความหวาดกลัวหวาดเกรงว่าถ้าเผื่อพรรคก้าวไกลขึ้นมาเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ย ก็จะมาทำการเปลี่ยนแปลงสังคมไทยที่อาจจะมีผลกระทบ ต่อฝ่ายของพวกของตนเอง หรือองค์กรที่ตัวเอง เป็นสมาชิก หรือสนับสนุนอยู่ ต่างๆนานานะครับ พรรคก้าวไกลก็เลยไม่ได้สามารถขึ้นมาเป็นรัฐบาลได้ก็ตกไปเป็นฝ่ายค้าน แต่ในขณะเดียวกันนั้น ก็มีประเด็นปัญหาถูกฟ้องร้อง ไปที่ คณะกรรมการการเลือกตั้ง ไปที่คณะกรรมการปราบปรามและก็ต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ ไปที่ผู้ตรวจราชการแผ่นดิน และที่สำคัญก็ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ นะครับก็ต้องเผชิญกับเรียกว่าประเด็นปัญหาข้อกล่าวหา ทางด้านกฎหมายเป็นคดีความ หลายคดี ด้วยกัน นะฮะ แล้วก็ระยะหลังๆเดือน2เดือนที่ผ่านมานั้น พรรคก้าวไกลเองก็เผชิญกับประเด็นปัญหาภายใน นะของการที่ ตัวแทนของตนที่ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้น จำเป็นที่จะต้องออกจากพรรค เพราะว่ากฎเกณฑ์ก็บอกว่า พรรคที่จะ มีตัวแทนเป็นผู้นำฝ่ายค้าน จะมีตัวแทนที่เป็นรองประธาน สภาผู้แทนราษฎรควบคู่คู่ขนานกันไปไม่ได้ ท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรผู้นั้นที่มาจากพรรคก้าวไกลก็ต้องไปหาพรรคใหม่ ก็ถูกทั้งการกล่าวหาติชมอะไรกันต่างๆมากมายดังที่เป็นที่ทราบกันดีอยู่ และแล้วก็ในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมานั้น ก็มีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับบุคลากร ของพรรคที่มีตำแหน่งเป็นสสเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวนะเรื่องการอะไรฮะละเมิดทางเพศอะไรต่างๆเหล่านี้ แล้วก็เกิดการโต้ตอบกล่าวหากันมันก็ทำให้พรรคก้าวไกลค่อนข้างจะเสียรังวัด แล้วก็ความน่าเชื่อถือ ไปอย่างมากว่าไอ้นี่มันอะไรกัน นะฮะไม่จบไม่สิ้นเสียที คราวนี้ก็ เรื่องกำลังมันจะคลี่คลายไปแล้ว ก็จะขอถือโอกาสนี้บอกกล่าวกับพรรคก้าวไกล ว่าก็เป็นความหวัง ของ ชนส่วนใหญ่ที่ไปลงคะแนนเลือกตั้งเพื่อจะให้เป็นรัฐบาลเป็นไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ความหวังอันนี้มันก็คล้อยมาที่การที่จะให้อยากจะเห็นพรรคก้าวไกลเป็นพรรคฝ่ายค้าน ที่มีฝีไม้ลายมือ อย่างสมบูรณ์แบบเอาจริงเอาจัง กับการตรวจสอบ ฝ่ายรัฐบาล แล้วก็เสนอทางเลือกทางออก ให้กับสังคมไทย แล้วก็ทำตัวเป็นคล้ายๆกับอะไรฮะ จิตสำนึก ให้กับสังคมไทยด้วยนะฮะเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเป็นไปในบ้านเมืองนั้น อยู่ในศีลในธรรมอยู่ในกฎเกณฑ์กติกาอันดีงามหรือในอย่างหนึ่งให้มีธรรมาภิบาลเป็นสำคัญ นะครับเพราะฉะนั้น มันก็ถึงเวลาแล้วที่พรรคก้าวไกลจะได้กลับมาตั้งหลัก ที่ตนเองนะฮะที่สำนักงานพรรคของตนเอง เพื่อจะได้ทำหน้าที่ ของการเป็นพรรคฝ่ายค้าน อย่างสมบูรณ์แบบเต็มความภาคภูมิ นะฮะแล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะต้องค้านตะบันหรือต้องค้านฝ่ายรัฐบาลไปสมดหรืออะไรต่างๆเพื่อหาคะแนนเสียงหาความชื่นชอบคะแนนนิยมก็ไม่มีความจำเป็นแต่มันก็มีเรื่องตกค้างที่มันสำคัญคือในช่วงที่ทางฝ่ายพรรคก้าวไกลได้เคยหาเสียงไว้ แล้วก็ตอนที่กำลังคิดว่าจะได้เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลนั้น นะฮะก็ได้มี เป้าหมายนโยบายออกมามากมาย ก็ถึงเวลาแล้วที่พรรคก้าวไกลจะได้เอาเรื่องสำคัญสำคัญต่างๆของตนนั้นเนี่ยออกมาสาธยาย ให้ความกระจ่างให้ความละเอียดมากยิ่งขึ้นต่อประชาชนเสริมสร้างความเข้าอกเข้าใจของประชาชนพลเมือง ให้มากที่สุดนะครับแม้ว่าจะไม่ได้เข้าไปบริหาร ราชการเองแต่ถ้าเผื่อได้รับการสนับสนุนจากประชาชนพลเมือง มากยิ่งขึ้นเป็นลำดับเพราะว่าเขาเข้าอกเข้าใจและเห็นดีเห็นงามด้วย ก็จะเป็นร่วมกันเป็นแรงบีบคั้นที่จะให้ฝ่ายรัฐบาลจำเป็นต้องรับไปพิจารณาและก็ดำเนินการ อันนี้ประเด็นก็คือว่าแล้วมันมีเรื่องอะไรอยู่บ้าง ที่เป็นการบ้านที่ทางฝ่ายพรรคก้าวไกลยังไม่ได้ส่งมอบให้กับสังคมไทย นะฮะสำหรับผมเองเท่าที่จำความได้มันก็จะมีเรื่องของการกระจายอำนาจ ให้สังคมไทยเป็นประชาธิปไตยให้ประชาชนพลเมืองมีส่วนร่วมในความเป็นไปของบ้านเมือง อันนี้ก็พรรคก้าวไกลก็ต้องออกมาชี้แจงว่า คำว่ากระจายอำนาจเนี่ยมันกระจายไปกับใครถึงไหนอย่างไรนะครับแล้วเมื่อกระจายไปแล้วจะมีการมอบความรับผิดชอบมีการมอบงบประมาณไปมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเช่นการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด นะฮะอันนี้ก็ต้องแจ้งมาให้ชัด อันที่สองก็คือเรื่องของการที่จะปฏิรูป กองทัพของประเทศไทยให้มีความทันสมัย นะครับสามารถมีบทบาทในการป้องกันประเทศได้ แล้วก็อาชญากรรมข้ามชาติ และตลอดแนวชายแดนของไทยกับเพื่อนบ้านอีก4ประเทศด้วยกัน แล้วก็จะมีข้อคิดว่ากองทัพไทยจะมีบทบาท ในกองกำลังสันติภาพของสหประชาชาติมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ พวกเราก็อยากจะฟังว่าพรรคก้าวไกลมีการค้นคว้าวิจัย แล้วมีข้อเสนอแนะอย่างไร ในเรื่องของการปฏิรูปกองทัพของเราให้มีความทันสมัยสง่างามแล้วก็ไม่เป็นรองใคร ในละแวกใช่ไหมฮะอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ การที่จะอะไรฮะ ทำลายหรือว่า ลดเศรษฐกิจแบบผูกขาด อันนี้ก็เราก็อยากจะฟังว่าพรรคก้าวไกลจะลดยังไง แล้วใครผูกขาดในวันนี้ แล้วผูกขาดอย่างไร โดยรัฐวิสาหกิจ หรือว่าโดยบริษัทยักษ์ใหญ่ของทางภาคเอกชน แล้วจะไม่ให้มีการผูกขาดอย่างไรมีขั้นตอนการดำเนินการอย่างไร แล้วก็จะช่วยให้บริษัทเล็กๆและขนาดกลางนั้น เข้ามามีบทบาทอย่างไรไม่ใช่เป็นเด็กในอนัตของบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆนานาเหล่านี้นะครับและทั้งหมดนี้ก็แน่นอน ในการจะดำเนินการใดๆของพรรคการเมืองนะฮะในระบอบประชาธิปไตยที่มันเป็นสากลนั้นเนี่ย มันก็จะต้องมีจุดเริ่มต้น ที่อุดมการณ์ ว่าพรรคก้าวไกลนั้นมีอุดมการณ์อะไรแน่ชัด เป็นประชาธิปไตยเต็มใบ หนักไปทางด้าน เศรษฐกิจแบบทุนนิยมเต็มใบ หรือจะให้มีการผสมผสานระหว่างบทบาทของรัฐกับเอกชน ในการพัฒนาเศรษฐกิจ หรือว่าจะมี อยากจะเห็นสังคมประชาธิปไตยของเรานั้นเน้นหนักทางด้าน อะไรครับความเป็นอยู่ทางด้านความทุกข์สุขของประชาชนที่เรียกว่า social democracy หรืออยากจะให้เศรษฐกิจการตลาดแบบทุนนิยมนั้นเอื้ออาทรต่อคนยากคนจน นะครับ เป็นเรื่องเขาเรียกว่าเป็น social capitalism ได้หรือไม่อย่างไรจุดยืนของพรรคก้าวไกลอยู่ที่ไหนหรืออยากจะให้ประเทศไทยเป็นสังคม แบบอะไรสังคมนิยมแบบจ๋าๆเลยหรือไม่หรือจะเสรีนิยมสุดโต่ง เหล่านี้ก็ว่ามาหรือจะให้มีการผสมผสานระหว่างเสรีประชาธิปไตยกับสังคมนิยมมากน้อยแค่ไหนอันนี้เป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลต้องแสดงความเป็นตัวตน ว่าจุดยืนอุดมการณ์ ของพรรคก้าวไกลคืออะไรและเมื่อมีจุดยืนอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็อยากจะ ดำเนินนโยบายแล้วก็ขับเคี่ยวขับเคลื่อนในเรื่องใด แล้วก็จะอะไรครับ คัดค้านหรือว่าชี้แนะ ต่อฝ่ายรัฐบาลอย่างไรเพื่อให้เป็นไปตามจุดมุ่งหมายดังที่ตนเองได้เคยประกาศมาตั้งแต่ช่วยหาเสียงแล้วก็ช่วงหลังจากการเลือกตั้งแล้วที่คิดว่าจะได้เป็นรัฐบาลแต่เมื่อไม่ได้เป็นฝ่ายค้านแล้วก็ยังมีความจำเป็นแล้วก็ยังมีภาระหน้าที่ที่จะส่งมอบการบ้านให้กับปวงชนชาวไทยทั้งหมดนะครับก็ขอเชิญพรรคก้าวไกล จัดบ้านให้เรียบร้อยโดยเร็วแล้วก็ออกมาทำงานให้ตามความคาดหวังของประชาชนพลเมืองครับขอบคุณมากครับ